ผมใช้ชื่อนี้ครับ
โอ้ประกาศเลยว่าให้เปลี่ยนไปว่าให้ใช้ชื่อนี้เลย
ใช่ใช่รู้สึกว่าใน Full House เนี่ยเขาจะใช้ชื่อนี้ด้วยใช้ชื่อจริงตัวเองไปเลยอะ
อาชิโร่
เออแองเจโรเท่เนาะ
โอ้ย เท่อะดูเหมือนแบบ
เออ
เทพผู้พิทักษ์ปกป้องรักษาหัวใจ
<laughs> ขนาดนั้นน่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีความสามารถทางด้านการแสดงแถมยังร้องเพลงเต้นเก่งอีกด้วยนะแล้วก็สำหรับหนุ่มไมค์พิรัตน์หรือว่าล่าสุดได้เปลี่ยนชื่อไปแล้วสำหรับไมค์แองเจโลนั่นเองแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดแล้วอย่างแกรมมี่นั่นเองรวมไปถึงในการมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยกับทางทรูเป็นครั้งแรกด้วยครับผม
เออ เออนั่นน่ะสิ ก็คือเขาหมดสัญญาไปแล้วไม่ต่อ แล้วก็เหมือนกับว่าไม้น่าจะมาเอาดีทางด้านแบบการแสดงมากขึ้น
การแสดงประมาณนั้น
ตั้งแต่รากบุญที่เล่นกับมากกี้อ่ะแล้วปรากฏโอ้ยดังเกิด แล้วก็มีละคร
ภาคสองต่อด้วยอีกพี่
มีอะไรใช่ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีคนจับตาในผลงานละครมากขึ้น ก็อยากจะเห็นนะคะ เกี่ยวกับบทบาทต่างๆที่น่าสนใจของไม้ให้มาตอบคำถามสักหน่อยหนึ่งว่าตกลงแล้วเนี่ยชื่อแองเจโลเนี่ยไม้ได้จากไหนมาคะ
ครับ
ก็ใช้ชื่อเดิมเนี่ยแหละครับไมค์ ดิแองเจโลเนี่ยครับผมฮะแล้วก็ใช้ในเรื่อง Full House นี่ด้วยครับใช้ไมค์ ดิแองเจโลไปเลย
แล้วก็อยากให้คนเรียกอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เรียกอย่างนี้ไปเลยฮะได้
เหมือนประกาศให้ทุกคนรู้ไปเลย
ไหนก็ เฮ้ยนั่นไมค์ไหนอะไมค์ไหนอะไมค์ดิแองเจโลไงหรือไมค์แองเจโลก็ได้แล้วแต่ฮะ
อย่างนี้คือจะไม่ให้ใครแบบใช้ชื่อเดิมเรียกชื่อเดิมแล้วหรือยังไงเอ่ย
คือจะเรียกพิรัตก็ได้ครับผมแต่ว่าก็ คือไปเรียกไปชื่อเดียวดีกว่าไมค์ดิแองเจโลอะไรอย่างเงี้ยครับคือจริงๆเนี่ยคือก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าอันนี้เป็นชื่อที่คุณพ่อเขาตั้งให้ตั้งแต่เกิดก็คือบริษัทคุณพ่อเนี่ยเป็นบริษัทไมเคิลแองเจโลซึ่งเป็นบริษัทเครื่องหนังและไมค์เกิดตอนที่คุณพ่อตั้งบริษัทพอดีแล้วไมค์รู้สึกว่า ไมค์เนี่ยอยากจะทำอะไรให้แบบคุณพ่อ proud คุณพ่อภูมิใจไมค์ก็เลยคิดว่า ขอใช้ชื่อนี้แล้วกันเป็นตัวแทนของคุณพ่อด้วยแล้วก็เป็นเหมือนการให้เกียรติคุณพ่อด้วยที่แบบ เฮ้ยเราเป็นเหมือนมันเหมือนเป็นการขอบคุณคุณพ่อครับว่าที่ให้เราเกิดมาและเกิดในวันที่บริษัทเปิดและบริษัทเนี้ยอยู่มาจนถึงทุกวันเนี้ยเป็นเวลาหลายปีเนี่ยแล้วก็เป็นบริษัทที่ส่งเงินให้ไม้เรียนแล้วก็ทำให้ไม้โตได้ถึงทุกวันนี้ก็หมดตั้งแต่น่าจะประมาณต้นปีครับผม ก็มีครับในอนาคตหรืออะไรเงี้ยฮะคือถ้าทางแกรมมี่เขาเรียกใช้ยังไงผมก็ยินดีรับใช้แน่นอนนะผมอยากมีงานมีนู่นมีนั่นมีนี่อะไรผมช่วยเต็มที่แน่นอนเพราะว่า
ก็มาสัญ
ยังไงผมก็เนี่ยเกิดมาจากแกรมมี่ด้วยครับ
ก็มาสัญญาแกไม่มีเรียกเราเข้าไปคุยเรื่องต่อเลย
ก็มีบ้างครับมีบ้างนะแต่ก็ตัดสินใจที่ว่าอยากจะลองออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆด้วยแล้วก็อยากจะลองทำงานใหม่ๆแนวใหม่ๆแล้วก็ อยากจะลองทำในแนวที่อยากคิดอยากทำดูอยากเป็นอิสระดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ
กลัวไหมครับเพราะรุ่นพี่บางคนแบบออกมาปุ๊บแล้วคือแบบไม่เปรี้ยงป้างก็คือกลับไปซบอกแกรมมี่เหมือนเดิม
อ๋อไม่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 เพราะว่าจริงๆผมออกมาเนี่ยคือก็เหมือนกับว่า อยากลองทำในสิ่งที่ตัวเองชอบดูมากกว่าครับผม
เออกมาเรียบร้อยแล้วจากแกรมมี่แต่ว่าเป็นบ้านเก่าถ้าเมื่อไหร่แกรมมี่เรียกใช้เนี่ยก็ยินดีกลับไปเสมอ
พร้อมเสมอสตาร์ทเครื่องรอเลยก็ถือว่าเป็นเด็กที่ไม่ลืมบุญคุณแล้วก็มีความกตัญญูพอสมควรเลยสำหรับคุณไมค์แองเจโรนั่นเองครับผมเรียกถูกแล้วนะ
ค่ะ ถูกแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นไมค์แองเจโรคุณมีชื่อไหมแปะซะอีอาอแอะออาอ
โอเคโล่ง นี่เหมือนตุ๊กแกหรือไม่ได้อย่างหนึ่ง
แอปแอ
อะไรก็ได้แซ่บนะจริงๆคนคนนี้เนี่ยคนนี้จริงต้องลองได้ชิมแล้วจะรู้
เหรอ เบื่อจริงๆมาที่ข่าวต่อมากันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมคนนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันเลยสมัยก่อนดังมากๆเลยนะสำหรับ VJ อาร์ตอัษฎานั่นเองหรือว่าคุณอาร์ตครับผมนะก็ล่าสุดนะไม่เคยเห็นว่าเขาจะบินกลับไปที่สิงคโปร์เลยอยู่แต่ในเมืองไทยนะอัปเดตแล้วก็ทำรายการผลิตผลงานในเมืองไทยบ่อยมากจนหลายๆคนมองว่าอ้าวไม่กลับไปนู่นแล้วเหรอ
เขาอะกลับมาเมืองไทยหลายเดือนแต่ก็ยังไม่ถึงปีนะแต่เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะกลับไปนู่นเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่สิงคโปร์นะเคยคุยกับแท็กซี่สิงคโปร์เขาบอกว่าอาร์ตอัษฎาเนี่ยถ้าพูดถึงดาราไทยคุณรู้จักใครเขาจะรู้จักอาร์ตอัษฎาเลยนะที่นู่น
ดังมาก
คือเขาก็ดังเพราะว่าที่นู่นเนี่ยเขาเปิดบริษัทนะแล้วก็ทำรายการแล้วก็ส่วนใหญ่คนจะรู้จักว่าเขาเป็นโมเดลลิ่งพูดตรงๆเขาก็
อ๋อถูกต้อง
คนก็จะรู้จักแบบนั้นแต่ก็ไม่อาจจะไม่ได้ดังแบบดังมากขนาดนั้นแต่ก็มีคนรู้จัก
ถูกต้อง แล้วเขาก็กลับมาดังในเมืองไทยอีกครั้งนึงคือตอนที่มีคลิปหลุดออกมาว่านางแบบไอ้นี่ไง หน้าคล้ายไง
อะไรยังไม่ได้ติดตามอะคลิปอะไรแบบเนี้ย
อ้าวทำไมฉันติดตามวะ
<laughs> เธอต้องติดตามที่ผลงานเขาสิ
อ๋อแล้ววันนี้ก็เป็นผลงานของเขา
เขาไม่ได้ตั้งใจถ่ายอันนั้นอะ
เขาบอกว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่หรอหน้าเหมือนผมยังไม่เคยเห็นรูปเหมือนกันเพราะผมทำไปผมไม่รู้ว่าใครแคปเหมือนกัน
อะไรละ แต่ก็ที่แน่ๆล่ะค่ะตอนนี้ก็กลับมาแบบเต็มตัวแล้วนะคะได้ข่าวว่าเหมือนกับจะกลับมาอยู่เมืองไทยแบบถาวรด้วยค่ะแล้วก็เตรียมขึ้นแท่นผู้บริหารทำรายการมากมายน่าจะเอาเทคนิคต่างๆที่ได้จากการทำงานที่เมืองนอกที่สิงคโปร์เนี่ยกลับมาใช้ในเมืองไทยอีกเยอะเลย
ครับ ถูกต้องครับผมนะรวมไปถึงเรื่องของการเคาะสนิมหน่อยแล้วกันนะถึงเรื่องการแสดงในการกลับมาในครั้งนี้กับซีรีส์
นะคะ
Full House ในเวอร์ชันภาษาไทยครับผมอ่ะเราไปถามคุณอั้นกันดีกว่าครับผมนะสำหรับเรื่องเคาะสนิมด้วยเรื่องของการที่จะขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารรวมไปถึงเรื่องของการที่ว่าจะกลับไปสิงคโปร์อีกรอบนึงหรือเปล่าคุณอัดครับ
ดีครับดีใจมากวันนี้สื่อมาเยอะมากเลยครับ
อืมครับยังตื่น
ตื่นก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเพลินคืออย่าง
เต้นอะไรไหม
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะตื่นเต้นมากกว่านี้ดีใจมากกว่าดีใจที่มีผู้กำกับจากเกาหลีเขา
อืม ครับ
มาเองรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจภาพรวมของหนึ่งคือ การที่มารวมตัวนักแสดงแล้วก็ การที่เราได้ มันเหมือนทุกวันนี้เมืองไทยผมรู้สึกว่าเมืองไทยคือก้าวหน้าขึ้นเยอะเลยใน
ครับ
ด้านของละคร
อืม
โฆษณาหนังอะไรด้านต่างๆเพราะฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสมารีเมคคือผมก็เชื่อว่าหลังจากที่ได้รีเมค
อืม
Autumn in My Heart ไปแล้วมารีเมคอันนี้คือคุณภาพของเราก็ค่อนข้างที่คงจะสู้เขาได้เพราะว่าทำในฉบับของเรา
ใช่ครับ ครับเหมือนพี่อาร์ตห่างหายไปนานนี้ต้องเคาะกันเยอะไหมครับเคาะสนิมเยอะไหม
เคาะไม่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเปิดกล้องครับแต่ว่าจากเวิร์กช็อปก็โอเคอยู่นะครับ
เปิดกล้อง อืม
แรกๆก็นึกว่าต้องเคาะพอสมควรแต่วันแรกก็เข้าไปก็โอเคสนุกดี
อืม ตอนนี้พี่อาร์ตก็กลับมาอยู่ไทยถาวรแล้ว
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับแต่ว่าเพิ่งก กลับมาอยู่ยังไม่ถึงปีครับก็ยังปรับตัวอยู่ครับ
อืม ครับไปอยู่ที่ต่างประเทศสิงคโปร์ใช่ไหมครับกี่ปีครับพี่อาร์ต 14ปีโอ้โหเรียกว่าได้นำเอาอะไรการทำงานของที่นู่นมาปรับใช้กับที่นี่ไหมครับ
ครับ อยู่สิงคโปร์มา 14 ปีครับ ครับ ก็ มาใช้อยู่ในงานปัจจุบันก็คือการที่มาบริหารช่องหนึ่งใน
อืม
ทรู คือเป็นช่องที่ชื่อ In Channel
อืมครับ
In Channel ก็เป็นช่องภาษาอังกฤษ
อืม
ที่ถ้าพูดตรงๆนะคือกระแสบ้านเราคือมันเป็นเกาหลีไปหรือว่าเป็นอย่างอื่นไปแต่ว่าภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยได้เน้น
ครับ อืม อืม
ประสบการณ์ที่พี่ได้ไปอยู่ที่สิงคโปร์มา 14 ปีคือได้เอามาใช้ในการ
ครับ
create รูปแบบรายการต่างๆ
อืม
แต่ก็ยังใช้เวลาอยู่เพราะว่าอย่างบ้านเราอ่ะภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นภาษาแม่เพราะฉะนั้นทีมงานที่มีอยู่ก็คืออาจจะ
อืมอืม
70% ที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อืม
ก็ต้องคอยมาแบบช่วยดูแลตรงนี้แล้วก็เหมือนปั้นเด็กใหม่ก็คือ
ครับ อืม
อาจจะเป็นเหมือนกับถ้าเป็นยุคพี่ก่อนที่พี่ไปอยู่สิงคโปร์ในสมัยก่อนก็จะมีพิมพ์ซอนยาคูลิ่ง
ครับ อืมใช่ใช่ครับ
มีพี่มี
ครับ มีเทย่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างเทย่าที่เป็นแนวแบบเหมือนกับอินเตอร์
อืม
แต่ว่าพอหายไปนานคือตอนนี้ก็รู้สึกว่าถึงเวลากลับมาแล้วถึงเวลาที่จะปั้นเด็กในยุคนี้ที่อาจจะแบบมีความอินเตอร์หรือมีแนวโน้มเป็นอินเตอร์มาคือแต่ก่อนเราไม่ได้มีช่องเราไม่ได้มีคอนเทนต์เยอะ
อืม ครับ อืมใช่ใช่ครับ เยอะใช่
ตอนนี้มีช่องแล้วมีสามารถ
อืม
create content สามารถมีที่ให้กับน้องๆที่เราจะปั้นให้แบบอาจจะมีความสามารถตรงนี้
อืม
สามารถทำได้เต็มที่กว่าแต่ก่อน
อืม มีสาวอะไรคุยอยู่บ้างไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ก็โอเคอยู่ตอนนี้ไม่ได้แบบซีเรียสว่าจะต้องมีใครมาครองหัวใจตอนนี้ก็อาจจะแบบเน้นงานมากกว่า
อืม
โอ้โหกลับมาปล่อยของได้เต็มที่เลยค่ะพี่อาร์ตขาคือมีของดีเก็บไว้เยอะวิชา
ใช่ ก็ปล่อยออกมาดูที่